ธุรกิจเนี่ยประสบความสำเร็จหลายหลายๆอย่างนะครับมีไหมที่แบบมันมีพลาดมั่งแบบธุรกิจที่แบบทำแล้วแบบขาดทุนอะไรแบบเนี้ยมีไหมครับ
ค่ะ มีค่ะ เหมือนของยิวอะค่ะ ช่วงเดือนแรกจะเป็นช่วงที่เขาเครียดไม่กินข้าวไม่อะไรเลย เพราะเขาขายของไม่ได้เลย
ค่ะ
เขาเป็นขึ้นไลฟ์ TikTok ด้วยตัวเอง แล้วเขาขายไม่ได้ คนดูน้อยเขาทำมันไม่ได้เลย แล้วเขาเครียด
อ่า
เขาหมด passion ไปเลย จนกระทั่งเขายอมลงทุนไปซื้อคอร์สเรียน แล้วเขาก็เลยเอามาปรับปรุงปรับใช้ภายในระยะเวลาเดือนเดียวค่ะ
อืม
ที่
สำเร็จ
สำเร็จแล้วก็ใช้คลิปนั้นมาตอบโต้แบบ FC ตรงนั้นนะคะ
โอ้
เออเก่งน
งั้นแปลว่าน้องเจ
ใช่ค่ะ
ะ
นนี่กำลังจะบอกว่าคนที่กำลังอยากจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าใน TikTok
ค่ะ
ถ้าวันนี้ไลฟ์แล้วยังไม่มีคนดูขายอะไรไม่ได้อย่าเพิ่งท้อ
ค่ะ ค่ะอย่าเพิ่งท้อ
เดี๋ยวมีโอกาสที่จะกลับมาขายได้อยู่
ค่ะ
เจ๋งนะ
เอ๊ะเจนนี่พูดอย่างนั้นเหรอเจนนี่บอกอย่าทำเลยมาแย่งอาชีพฉันหรือเปล่า
<laughs> อย่ามาแย่งฉันไปก็อาจจะไปขายแปรงสีฟันขายอะไรก็ได้ไงพี่
ไม่ทำได้ค่ะทำได้ ทำได้ ทุกคนทำได้ค่ะ
ไม่ทุกคนเป็นแบบนี้หมดตอนแรกๆเนี่ยยังจะไม่มีคนดูยัง
ค่ะ
ครับ
จะขายอะไรไม่ค่อยได้มันก็เกิดอาการท้อแ
ท้ อ
อืม
ต่เราท้อไม่ได้เราต้องขยัน
ใช่ค่ะ
ท้อไปพูดทุกวันพูดทุกวันพูดทุกวัน
ค่ะ
<coughs> ซื้อไม่ซื้อพูดทุกวันเดี๋ยวเขาก็ซื้อเอง
ค่ะ ฟัง
เอายาแก้ไอไหม
<laughs> เริ่มแล้วนะ
อุ้ยเจนนี่ว่างมาทำงานหรือเปล่ามีคนไม่สบายแล้วอ่ะ
ไม่ฉันกำลังจะขายยาแก้ไอกับท่านผู้ชมยาแก้ไอตาพด
อ๋อ ตาพด
เดี๋ยวนะยาแก้ไอจะขายยังไงตัวเองยังไม่หยุดไอเลยค่ะ
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง